โอ้โห
เอาไปแข่งกับเจ้า
สวัสดีครับเอาสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ
ไปแข่งกับดินด่วนดีกว่าเจ้ายักษ์
นี่จานโอ <laughs> เอาไปแข่งกับเจ้ายักษ์กันหน่อย โอ้โห
แข่งดินด่วนหน่อยดิ
สู้ไหวไหม
อันนี้นัดนิวไปอยู่เคยไปนะ
ฮะ
นี่ไงนั่นน่ะ
นัดนิวเคยไปวิ่งอยู่นะคันนี้
นัดไหนนะ
นัดนิว
เฮ้ย
สาแก้วที่ดินด่วนไปวิ่งอยู่ด้วยนะครับ
อ๋อ
อ๋อเคยไปวิ่งนู่นเหรอ
เคยอยู่
วิ่งกับยางเก้าไงนะก็ยางเก้าไง
โอ้ ไปไกลแท้
แต่ก่อนผมยังไม่มีแมคโครเลยผมก็เลยไป
อ๋อ195ครับคันนี้ 690,000เล่มทะเบียน สาวก เฮ้ยยางเก้าหรือเปล่า ยางพันนี่ สาวกยางเก้าครับใครที่หาอยู่ครับ สภาพครับ คัสซี FTR สวยงามมากเลย ตัวนี้เป็นเครื่องรถไทยเหรอ
ครับรถไทยครับ
เป็นรถไทยครับ
รถห้าง
รถห้างเป็นรถห้างเลย โอ้ ไปวิ่งแข่งกับเจ้ายักษ์ได้เลยดิเนาะพี่โอ กระบะยาวเท่าไหร่อ่ะ
37ครับ
3.7 เมตร ของดินด่วนยาวเท่าไหร่ฮะ
37รวมฝาท้าย
ก็บอก3 เมตร บอกล้ำอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใหญ่มากเลย
โอ้ยกสบายเลย
อู้ บอกล้ำคัสซีสวยครับคันนี้ จัดไปแข่งกับเจ้ายักษ์หน่อยไหมน้อนี่ รถใช้งานได้กี่ปีเนี่ย
รถเพิ่งต่อมาได้เข้า2 ปีกว่านะครับ
2 ปีกว่าเองนะ อ๋อ อู้ถังลมไหม
เป็น
สอง
ของรถห้างยังไม่เคยถอดทิ้งเลย
อื
มีแต่ของเดิมมันทุกอย่าง
สังเกตดูรถห้างกับรถไทยไอ้รถนอกรถนอกจะใช้ช็อปใช่ไหมแต่รถไทยยังใช้เด็ก
เจ้าของขับเองครับคันนี้
ทำแบบนี้
ดีกว่าใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ลุยใช่ไหม
ไม่ค่อยได้เลยครับ
อ๋อ
ส่วนมากดูงาน ดูงานไง
ต่อมาจากไหนนี่
หมูสุพรรณ
หมูสุพรรณนี่ รถต่อมาจากหมูสุพรรณครับ เดี๋ยวให้ดูว่าข้างๆนี่เป็นอลูมิเนียมเนาะ
ใช่ โล
ไล่เบาด้วยนะนี่ไล่เบาแล้วเนี่ยธรรมดาที่ไหน
เขาเรียกโลเขานะ
ไล่เบาครับ
สวยอยู่
สูงเท่าไหร่ครับนี่ ข้าง50 บ่
ข้าง 90
ฮะ
อันนี้49ครับ
49 <coughs> เสริมข้อมาอีก ข้ออะไรมันก็มีเรียบร้อย อ๋อข้อมีเรียบร้อยครับสูง90ใช่ไหมเต็มนี่ ถึงไม่6คิวนี่
7 คิวครับ
7คิว
วัดเสมอข้อ
<coughs>
เสมอข้อนะครับ7 คิว
ยังสวยอยู่เลยเนาะ
ครับสวย
ดูพื้นว่ะยังใหม่เกลี้ยงอยู่เลยอ่ะ โอ้ เฮ้ย
มันตกแล้ว ตก3-4 วันก่อน
กิ๊กเลย
ไม่หวั่นถู
ดูฝาท้าย ฝาท้ายหนาแท้
โอ้ย ยกกัน3-4 คนนี่ไม่ขึ้นหรอก
โอ้ดูเหล็กไหม
ไม่ต้องกลัวเลยนี่ฟรีไปโลดมาไทย
ทรงแบบ
เขาเสริมมา ทำไม่ได้แข็งแรงพี่เนาะแข็งแรงมากเลยทำอย่างเงี้ย
เลี่ยมๆยังสวยอยู่เลยไหม609,000ครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามได้ใครที่หาอยู่นะครับสาวกยางเก้าครับผม โอ้โห พร้อมใช้เลยครับ สวยงามมากยาง ลายกอไก่ครับนี่ใช่ไหม เขาเรียกว่าลายกอไก่ด้วยนี่ โอ้แบบนี้ไม่มีเพลาข้างขาดแล้วเนาะ
ไม่เคยยังไม่เคยยังไม่เคยครับ
ฮะ ถ้าใครขับเพลาข้างขาดได้ผมว่าเก่งแล้วเนี่ย
10 ล้อนะ
ปีหน้าเอาไปไม่ต้องทำอะไรครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายมาเกียร์เปลี่ยนเรียบร้อยเปลี่ยนแล้ว
นี่นะ เปลี่ยนหมดแล้ว
ยังไม่ได้วิ่ง
โอ้โห นี่ มันอุดเลยเนี่ย
ครับเดี๋ยวตอนถึงเวลาผมจะดึงออก
ถ่ายมันขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างเรียบร้อยของเหลว
ถ่ายหมดแล้วของเหลว
ของเหลวทุก แล้วผมว่าจะเอาไปพุทธไทยสงฆ์เลยผมยังไม่ได้ไปที่เห็นฝนตกหลายวัน
ไปทำอะไร
เขาขุดอ่างอยู่ตรงบ้านตุ่มกบนะครับ
โอ้ยที่เขาพามาเลยเราไปดูเด็กก้าเลย
ไอ้ที่เราไปดูเหรอ ใช่ไหม
นั่นแหละพี่มาจากนั่นเลยไปดูเด็กก้า
เออ นั่นแหละมาจากนั่นแหละ
มาจากนั่นเลย
มันมีโคมัตสุตัว120ตัวคันเก่าๆอ่ะเพื่อนคนอยู่นั่นมันจะให้ไปช่วยตักไง
ดูพื้น อ๋อ
พวกงานตรงนี้เขามาทำมา2 ปี
แต่เขาว่าเปลี่ยน ผู้รับเหมาเปลี่ยนผู้รับเหมาใหม่เรานี่ไม่ผ่านมือแน่นอน
โอ้ดูภายในหน่อยสิ
มัน เดือนละ2 ครั้ง
สวยไหม โอ้น่าซื้อดินี่690,000นี่ ใช้งานคุ้มเลยครับเนี่ยใครที่ชอบนะครับ ถ้าไปซื้อต่อใหม่ก็ ผมว่าแพงอยู่นะ อึ๊บ ดูภายในครับ โอ้
นอนสบายเลย
นอนสบายเลยภายใน แม่ ดูภายใน ติดเครื่องดูหน่อยเด้อ
แกอะ
โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย แอร์เย็นมาก
สองแผงนะพี่ พัดลมสองตัวนะ
โอ้ เครื่องไหม คันเร่งเบามากเลย ช่างโมดทำให้ป่ะ ฮะ
ทั้งหมดครับ
เบาหวิวเลยไหม เอ้าช็อปใช้ได้ด้วย
คันเร่งมันคืนเยอะนะครับต้องกดคันเร่งลงหน่อยนะ
อ๋อ โอ้แรงน่าดูเลยนั่นเนี่ย
ใครมัน
ก็จริงครับ
อือหือ
เอามาวิ่งคู่พวก10
โอ้
ล้อได้อยู่เลยใส่คอก
ได้เลยเนาะ
ได้เลย
สบายเลยเลยนี่
ได้วิ่งได้หมดเลย10 ล้อได้อยู่
วิ่งงานเหมาสบายเลยครับบอกได้เลย โอ้
นานๆที่แบบ ผมว่าจะตัดออกเพราะว่าตัด
เอ๊ะถ้าเขาซื้อต่อมาใหม่หมดเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าไม่ต่ำกว่า 700,000แน่นอนนี่ โอ้สวยสวย ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย ฮะ ตอนเอามาเท่าไหร่เนี่ย แพงไหม
เอามา720,000
นี่นะ โอ้
72ทำเปลี่ยนยางเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็กว่าแล้ว72 73ไปทำงานรถ พอผมขายคันเล็กไปผมมาหาซื้อผมแบบใจร้อนเกิน
อ่า โอ้ไม่ต้องบืนเลยนะแบบนี้ เอาพี่เอาจอดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูล็อกอีก โซ่ซื้อมาใส่รถเกี่ยววันนั่นนะ
ครับรถเกี่ยวต้องเปลี่ยนสองเลยปีนี้
โอ้ มีใครจะขายบ้างไหมรถเกี่ยว
ไม่
แถวเนี้ย โอ้ แก้วเลยอะ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับเบอร์โทร 0883673447 นะครับ
พี่ไปมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
โทรมาติดต่อผมโดยตรงเลย สวยงามครับสาวกยางเก้า จานโอว่าเอาไป แข่งกับเจ้ายักษ์ได้เลยใช่ไหม
ได้แข่งได้เลย
ฮะ
แข่งได้เลย
นี่นะ โอ้
ดูงี้ก็6 ล้อเนาะ
เออ
เอาไปทางนู้นก่อน
โอ้
เดี๋ยวเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
ทรงสวยเลย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่
ผมก็ว่านะ
โอเคไป ดูล็อกกี้คันครับ นี่เราพา
ยืมชาร์จแบตก่อน
ไม่ยอมลงจากรถเลยโอ้
มันลงไม่ได้พี่
ไปต่อยสิ
ตรงนี้มันเหลือกี่คันเหลือคันหนึ่งบ่
เหลืออีกสาม สอง
อ๋อฮะ
เปิดครับ พาไป
เดี๋ยว
บอยนี่69บอย
ครับ
คือไหมนี่
คืออะไรพี่จะไปให้จานโอเลย
โอ้
จานโอต้องขับ
จานโอขับสบายๆเลยนะนี่
จานโอต้องขับยางก้าวแล้ว
ไม่ต้องบืนเลยอ่ะ
หลบไปได้ต่อไปยัง
พวกเองบืนขี้เตกเนี่ย <laughs> เจอกันนี้ไป
พอดีเลย เดี๋ยวผมส่งไอ้ เนื้อคู่มาพี่
ฮะ
เดี๋ยวผมส่งไอ้ยักษ์มา
อาจารย์โอว่าเอาไปแข่งกับไอ้ยักษ์ได้เลยนี่ เอาไปดวลกันได้เลยนะ
ไปทางไหนพี่
กลับรถครับ
มืดมาฝนจะตกอีกแล้วเนาะ
ตกอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคันต่อไปครับผม